มาดีดีมีแห้งครับพี่น้องครับเป็นยังไงเนาะหมานบ่เนาะ ผู้ขาซื้อ สามศูนย์เจ็ดออกสามศูนย์เก้าพี่น้องเอวเข็นเลย เสียดายครับ ไปไหนทีมงาน เขามาในบริเวณงานเรียบร้อยครับพี่น้องหน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือกครับกำลังลงของตั้งของ กำลังลงของตั้งหันครับพี่น้อง เอ่อทางพื้นที่ของตา สามารถเข้ามาได้ครับก็แต่เข้ามาแล้วก็ลงงานเลยเอาลุยเลย เอาว่าแต่ฝนบ่ตกมวนปันหยังครับสนามดีครับ หน้าที่ว่าการอำเภอนาเสียกครับโอ้ยพี่น้องสะดวกเลยบัดนี้ จวดจวดจวด เอาพอกันครับพี่น้องครับเสด็จสอดแจ้งโคโลคือเก่าครับ ผู้ใดลงกันมาพญวันถึงเรียก
บ่ได้ตัด
หมานบ่ครับถือบ่
ไม่คนนี้บ่ถือไผถือ
ปะโถโอ้ยก็มาฐานแท้ เดี๋ยว ให้พญวัน พญวันถือบ่ได้งวดนี่ เออผู้ได้ยินดูแล้วว่าควบไม่นะคือ ตั้ง ต้องของตั้งหันแหละครับพี่น้องครับ อย่างเร่งด่วนรีบด่วนแหละครับเวลาเขา กับท่านการแสดงคือเก่าแหละครับ สนามหญ้าดีพระพี่น้อง ลมเย็นดีแล้วบ่แดด เป็นห่วงเนี้ยตาฟ้าฝนสละ ตั้งขอดตุ่มเฮากำลัง เอาอัน ขนนกขนไก่มาตากแดดครับมือขึ้นฝน ฝนห้ำ เอายินดีกับผู้โศกผู้หมานได้อพี่น้องผู้บ่โศกผู้หมานก็ลากไปพุ่นละเพื่อนบ้านต่อรถ ลากไปต่อเลย เป็นไงคุณพ่อ คือมาตรฐานแท้ โอ้ยรถ สองเจ็ดศูนย์เก้าเนาะรถเพิ่นน่ะโอ้
มันบอกเจ็ดศูนย์เก้า
เป็นบ้าอีหลีว่ารถเล่าไหม มาอีหลีว่ะ เพราะงั้นกับศูนย์หกกับซ้ำถือกดีพอ
กระซ้ำศูนย์เก้าด้วยนั่น
แม่นกันเดียวกันเนี่ย
ขอกระตะที่แรกเขาว่าสิบ่ซื้อซ้ำก็เลยโอ๊ย ซื้อดีกว่า
จักหน่อยนะมาที
เขาสิว่ามาขี่รถ
ถือซื้อจักหน่อยถือซ้ำ
ซื้อห้าบาทนี่ล่ะ
เอาเอาเอาพี่ปอบ เดี๋ยวมา
อีหลี
หาน้อยหาใหญ่
หาไง
เออหาใหญ่โอ้โหว่าธรรมดาตัวนี้ไหม มีแห้งยาวยิวเลย
โอ้หลอดตายเลย
อืมสุดยอด
คนไปอัดศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์คนมาก
เอ้ากระบอกศูนย์เจ็ดหมูนี่ก็ได้บ่หน่อยกัน
คนมากมากคนมากศูนย์เจ็ด
ที่นี่ตัวเดียวกันน่ะ
พอไม่ความรู้สึกแต่ว่างวดหน้าข่อยมาคือเก่าศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์นี่มันต้องมารถแค่นี้มันต้องมา
ศูนย์เจ็ดน่ะ เออ มาเนี่ย
เพราะว่าเจ็ดศูนย์มันทันออกกับศูนย์สี่
ก็สี่ ก็ได้สูตรผมคำนวณก็ได้ศูนย์เจ็ดคือกัน
งวดหน้าเด้อ ศูนย์ สี่เจ็ดศูนย์เสือเลยต้องมา
เออ
ศูนย์เจ็ดสี่เจ็ดสี่มันทันออก ศูนย์เก่าออกแล้ว
เจ็ดสี่อันไหนอีก
เอาสองเจ็ด เออสองเจ็ด
สองเจ็ดศูนย์เก้านี่เหรอ
เออออกมาสองเจ็ดศูนย์
เออ
เออสองเจ็ดก็ออกแล้ว
สองศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดเจ็ดสองก็ออกแล้ว
สองศูนย์เจ็ดเก้าศูนย์เจ็ด
สองเจ็ดศูนย์เก้าก็เหลือแคู่เจ็ดศูนย์
ผ โศกมัน
กับสองเก่า
แล้วเราถึงห้าบาทไงพี่น้องเอา ดีใจดีใจน้ำเด้อให้เย็นให้ซุ่มเอามันมัน เออ ถึงห้าบาทไงเพราะไงกันใส่เดี๋ยวธรรมดาแหละครับ ห้าบาทไงต้องห้าร้อยละไป <laughs> เพราะเป็นห้าสิบแท้เราซื้อ ไปใส่นอพญอ้วนผู้โด่งดังนี่เนาะคือว่าถือเลขสูงวัดแท้ สิบ่เป็นปอบซะติ นี่ครับร้านจอด เครื่องบังหันครับ ทีมงานเฮาไปหยังคือเขามาบ่ได้ก็มันมีเครื่องบินจอดอยู่หม่องนี้ครับพี่น้อง กระเทิง มีขบวนเสด็จนํครับตามที่พี่น้องได้เบิ่งคลิปได้เบิ่งข่าวแล้วครับ นี่ครับลานจอด เครื่องบิน เฮลิคอปเตอร์นั่นล่ะพี่น้องอันเดียวกัน เพิ่นจอดอยู่นี่นี่ครับเห็นห้อยอยู่นี่ <laughs> เห็นห้อยลงอยู่นี่ครับ เอาเพิ่นไปแล้วครับบัดนี้ เอาพื้นที่ทุกขั้นทุกตำแหน่งทุก หน่วยทุกอันนี้แล้วล่ะพี่น้องรถเฮา กำลังทำการตั้งของอย่างเร่งด่วน วันนี้เป็นงบสิฟ้าวเขาซุมื้อเด้อเพราะว่าเขาพื้นที่ค่ำครับ ปกติซ้ำนี่ของเฮา ติดจอติดหยังแล้วเด้ สี่โมงนี่ ติดจอเรียบร้อยแล้วใกล้สิแล้วแล้วว่าท่านก็ติดประดับใกล้สิแล้วแล้วแต่มื้อนี้ของตาลงของครับ ท่านการแสดงให้เขาแล้วพี่น้อง แสดงสามทุ่มพี่น้องพี่น้องครับ มามวนน้ำกันครับหน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือก มหาสารคามเด้อพี่น้องเด้อมาเด้อมาเด้อมาเด้อ หญ้ากำลังเกิดครับฝนลงแล้วก็หญ้าเขียวดีดีพี่น้องไปอ้วนเท่าผีปอบเป็นไหน เอาจ้อยเกี่ยวมาเกี่ยวหยังกับข่อย โอ้ฝนตกแจ๊ะแจ๊ะเนี่ย โอ้เท่าผีปอบ บ่ไกลติ บ่สวยเลยติ โอ้ปานนั้นมาถือสูงวันเนาะเอื้อนกำลังสิเอื้อนอาจารย์ไหม ทีมงานเขากำลังเร่งมือครับโดยหัวหน้าเอ็นนี่ เอ็นนี่พาลุยครับกำลังเร่งมือครับพี่น้อง ถ้าฟ้าตกเด้อฝนเด้อให้เพิ่นได้ม่วนให้พี่น้องเขาได้ม่วนเด้อ หน้าที่ว่าการอำเภอนาเชือกข้างโรงพักครับพี่น้องพี่น้องโรงพักอยู่ซื่อนี่ครับ ใกล้สี่แยก สี่แยกมาจาก บลบือมาจากหน้าดุนครับมาจากย่างศรีสุราษฎร์ครับอยู่กลางตัวอำเภอนาเชือกเลยพี่น้อง บรรยากาศช่วง ร้านค้าร้านขายมาเตรียมของครับ บ่ท่านเห็นรถไหมครับ บ่มันเล่าเข้าบ้านบ่ครับ แม่นครับ บ่ท่านเห็นรถมา เออยังรถพอหยุดคันหนึ่งบัดนี้ บรรยากาศลงของตั้งฮ้านพี่น้อง ถนนคือสูงโอ้มาสิจังฮู้ว่าถนนสูง บ่ก็สิบ่อั่นโหงดอกติคันมีน้ำมีฝนก็ได้เพิ่นสิมีระบบ ระบายน้ำของเพิ่นอยู่ดอกติ เอาผู้ผู้โชคบ่หมานก็แก้ตัว งวดหน้าแก้มืองวดหน้า เพราะซั่นก็ลากไปใส่เพื่อนบ้านมื้อแลงโลดพี่น้อง ซื้อตัวเก่าล่ะซื้อตัว เล่นตัวที่เจ้าของซื้อบ่ถูกมื้อนี้ล่ะ ต่อเลย <laughs> อันผู้มีทุนเด้อพี่น้อง ลากต่อลากยาวเลย สักวันต้องเป็นของเราเลยเนาะ เพิ่นก็มีความหวังสุคนละแนวกระบองแลกสร้างกระหวังในสู้ๆคนพี่น้อง เงินน้อยต่อยเงินใหญ่เนาะ เพิ่นว่าเงินคำแก้วเก็บไว้มันบ่ใครดอกพี่น้องเอ้ยเอามาซื้อเลขไว้พอสิได้ตื้มกัน คันผู้ถือเด้นี่ผู้บ่ถือก็บ่ได้ตื้มล่ะพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องหลายๆครับผมจังพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องสวัสดีบ๊ายบายปูนปูน